ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวันอังคารแบบนี้นะครับผมก็จะมาพูด มุมมองของผมต่ออุตสาหกรรมต่างๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับมีคนถามว่าพี่ครับ IND ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับก็ IND เนี่ยเป็นชื่อรหัสย่อของช่วงนะครับก็เผื่อใครที่สนใจจะมา search หาช่วงนี้ย้อนหลังเช่นฟังใน YouTube และอยากจะฟังช่วงนี้อย่างเดียวเนี่ยครับก็สามารถ search รหัสได้เช่นลงทุนศาสตร์เว้นวงเล็บ NDS นะครับ NIND นะครับผู้ผิดเนาะก็สามารถเข้ามาค้นหากันได้นะครับ วันนี้ชวนคุยกันในเรื่องของหุ้นกลุ่มการเงินนะครับที่เป็นกลุ่ม non bank นะครับกลุ่ม Financial นะครับหรือ Financial เนี่ยนะครับก็คือหุ้นเกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็จะมีหลักๆ3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแบงค์นะครับธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่ม non bank นะครับก็คือกลุ่มพวกสินเชื่อที่ไม่ใช่ธนาคารต่างๆนะครับแล้วกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มประกันภัยนะครับก็คือพวก insurance ต่างๆนะครับ คราวนี้ non bank เนี่ยมันคือหุ้นอะไรนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยก็มีการประกอบธุรกิจหลักอย่างหนึ่งก็คือการ ปล่อยสินเชื่อนะครับก็คือว่าระดมเงินฝากจากประชาชนเนอะแล้วก็ปล่อยเงินกู้ออกไปนะครับก็คือตัวแบงก์เองเนี่ยก็เป็นธนาคารหรือว่าเป็นสถาบันทางการเงินประเภทหนึ่งที่ใช้ในการปล่อยสินเชื่อนะครับคราวนี้ก็จะมีสถาบันทางการเงินอื่นที่ ปล่อยสินเชื่อเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่แบงค์นะครับ ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้ก็คือว่าเขาจะไม่สามารถระดมเงินฝากจากประชาชนได้นะครับก็คือจะปล่อยกู้ได้อย่างเดียวตัวของส่วนของรายได้ที่เป็นส่วนที่เอามาปล่อยเงินกู้เนี่ยนะครับก็ต้องระดมทุนมาจากการออกหุ้นกู้นะครับกู้ยืมนะครับไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมจากสถาบันการเงินอื่นหรือว่ากู้ยืมจากตัวผู้บริหารก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับกลุ่ม non bank เนี่ยนะครับก็มีลักษณะการปล่อยสินเชื่อเป็นหลักนะครับแต่จุดเด่นของเขาที่แตกต่างกับกลุ่มธนาคารนะครับอันนี้พื้นฐานเลยนะครับก็คือว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยถูกกำกับดูแลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีกฎระเบียบเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีข้อกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารสินเชื่อที่ค่อนข้างจะรัดกุมมากนะครับทำไมต้องรัดกุมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยคือผู้ที่ระดมเงินฝากจากประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องการความน่าเชื่อถือสูงนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นสูงในการประกอบธุรกิจนะครับต่างกับธุรกิจสินเชื่อ non bank นะครับเป็นธุรกิจที่ กู้เงินมาปล่อยกู้อีกทีนะครับส่วนใหญ่เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาสามารถมีพื้นที่หรือว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่าในการประกอบธุรกิจนะครับเพราะว่าต้นทุนเงินทุนของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากประชาชนทั่วไปโดยตรงนะครับแต่มาจากการกู้ยืมนะครับหรือว่าส่วนทุนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่ รายละเอียดบางอย่างนะครับที่กลุ่มแบงค์เนี่ยจะเข้มงวดมากแต่ non bank เนี่ยจะไม่ได้เข้มงวดเท่านะครับเช่นการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับถ้าเป็นกลุ่มธนาคารเนี่ยเขาจะมีการกำหนดชัดเจนเลยว่าถ้ามีการผ่อนชำระขาดกี่งวดจะนับเป็นหนี้สงสัยจะศูนย์เนาะก็ต้องหยุดรับรู้รายได้นะครับแล้วตั้งสำรองเนาะแต่ถ้าเป็นตัวของ non bank เนี่ยอันเนี้ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่า ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้บริหารนะครับบางบริษัทอาจจะบอกว่าหยุดส่ง2เดือนนับเป็นหนี้สงสัยจะศูนย์แต่บางบริษัทอาจจะบอกว่าหยุดส่ง3เดือนเป็นหนี้สงสัยจะศูนย์ก็ได้นะครับบางบริษัทอาจจะบอกว่าตั้งสำรอง 100% ของหนี้สงสัยจะศูนย์บางบริษัทอาจจะตั้งสำรองมากกว่า 100% ของหนี้สงสัยจะศูนย์ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิจารณญาณพื้นฐานของ ผู้บริหารเลยนะครับแล้วคำถามคือแล้วกลุ่มแบงก์กับ non bank เนี่ยต่างกันยังไงทำไมวันนี้ผู้บริโภคถึงต้องหันไปหากลุ่ม non bank นะครับต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจที่เน้นความเสี่ยงต่ำกว่านะก็คือไม่ได้ถึงว่าความเสี่ยงต่ำนะแต่ความเสี่ยงต่ำกว่านะครับดังนั้นเวลาเราไปกู้เงินกับกลุ่มแบงก์เนี่ยเขาจะต้องการความน่าเชื่อถือจากเราค่อนข้างมากนะครับต้องการรายละเอียดนะครับต้องการหลักฐานนะครับเช่น อาจจะต้องเป็นพนักงานประจำนะครับมีรายได้ที่แน่นอนมีสลิปเงินเดือนนะครับมีการส่งประกันสังคมหรือว่าถ้าจะเป็นประกอบอาชีพอิสระอย่างเงี้ยก็ต้องมีอาจจะต้องมีหลักฐานการเสียภาษีภงดให้ดูนะครับดู statement นะครับดูความน่าเชื่อถือของกิจการนะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องมี พวกงบบริษัทให้ดูนะครับมีรายการการถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง บางอาชีพเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อแบบแบงค์ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัว statement หรือว่าไม่ได้ มีสลิปเงินเดือนแบบไม่ได้สามารถเข้าถึงความน่าเชื่อถือทางการเงินที่ไปกู้แบงค์ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับผู้ประกอบอาชีพกลางคืนอย่างเงี้ย บริการอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นธุรกิจสืบเนื่องกับธุรกิจกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเกษตรกรนะครับที่ไม่ได้มีรายได้แน่นอนนะครับรับจ้างทั่วไปหาบเร่แผงลอยอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ต้องมาถ้าเขาอยากกู้เงินเนาะเช่นอยากจะมีบ้านมีรถนะครับเขาก็ต้องหันมาพึ่งกลุ่ม non bank เป็นหลักนะครับ เพราะว่ากลุ่ม non bank เนี่ยจะมีข้อดีคือเขาต้องการหลักฐานน้อยกว่านะครับแลกมาด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่านะครับโดยทั่วไปเนี่ยกู้เงินกับ non bank เนี่ยยังไงดอกเบี้ยก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขา มีความเสี่ยงสูงกว่าเนื่องจากเขาไม่ได้ต้องการเงื่อนไขมากเท่ากลุ่มแบงค์นะครับแต่หลักฐานที่เขาต้องการก็น้อยกว่านะอย่างที่บอกไปเนอะอย่างบางเจ้าเนี่ยเวลาไปจัด finance กับเขาเนี่ยเขาต้องการแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็มีนะบางที่อะไรเงี้ยแต่ดอกเบี้ยสูงมากนะแต่ขอแค่บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยนะครับซึ่งถามว่ามันดีไม่ดียังไงนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการที่ demand มาพบกับ supply เนอะก็เขายอม เรียกเก็บดอกเบี้ยที่สูงเพื่อแลกมากับการ ไม่ต้องได้รับหลักฐานทางการเงินที่มั่นคงนะครับก็ต้องเข้าใจว่ากลุ่ม non bank เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีเขาเรียกว่ายังไงล่ะมีฐานลูกค้าใกล้เคียงกับหนี้นอกระบบมากนะครับเนื่องจากอย่างที่หลายๆคนทราบเนอะหนี้นอกระบบเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ไม่ได้ต้องการเอกสารไม่ได้ต้องการความแบบเป๊ะทางสลิป statement ใดๆนะครับเพียงแต่เขาเนี่ยอาศัยความที่เขาเก็บดอกเบี้ยสูงมากเนี่ยมันทำให้โอกาสที่เขาจะ ขาดทุนเนี่ยมันน้อยหรือแม้ว่าจะมีคนโกงเขาจริงๆเนี่ยสมมติโกงไป10เจ้าเนี่ยนะครับสมมติโกงไป3เจ้าเนี่ยแต่ดอกเบี้ยของอีก7เจ้าที่เหลือเนี่ยก็ยังมา cover ได้หมดเพราะว่าเขาเก็บดอกเบี้ยสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น demand มี supply นะครับก็คือการมาเจอกันเนาะคราวนี้มันก็ตัว non bank เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเติบโตได้จากส่วนหนึ่งก็มาจากการที่คนเริ่ม educate มากขึ้นหรือว่ามีทางเลือกมากขึ้นไม่ได้จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาของกลุ่ม ตัว ที่มันเป็นนอกระบบนะครับคราวนี้ถามผมนะว่าผมชอบธุรกิจนี้ไหมนะครับจริงๆเนี่ยธุรกิจนี้เข้าใจไม่ยากหมายถึงว่าอ่านธุรกิจอะเข้าใจไม่ยากเข้าใจง่ายครับเพราะว่าสินทรัพย์หุ้นคือเงินสินค้าคือเงินก็คือกู้เงินมาเพื่อปล่อยกู้ไปนะครับก็จริงๆเข้าใจไม่ยากนะครับสิ่งที่ยากเนี่ยคือการ ประมาณการเติบโตและอนาคตนะครับเพราะว่า มันเดาได้ยากมากว่าไตรมาสนี้ไตรมาสหน้า loan growth จะเท่าไหร่หมายถึงว่าหนี้รวมจะโตไปเท่าไหร่ NPL จะเป็นเท่าไหร่ รายได้และกำไรจะเป็นเท่าไหร่นะครับมันคาดเดาได้ยากเนื่องจากมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความผันแปรมากมายเต็มไปหมดนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอการลงทุนในกลุ่มนี้นะครับก็จะเจอ2แบบเนาะแบบแรกคือเล่นแบบเป็นภาพใหญ่ไปเลยนะครับคือแนวโน้มใหญ่ไปเลยธุรกิจดีอะไรอย่างเงี้ยแนวโน้มดีนะครับก็มองภาพใหญ่ไปเลยหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะดูละเอียดมากตามผู้บริหารอาศัยคำพูดของผู้บริหารเป็นการ valuation หลักเลยนะครับแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูงนะถ้ามันพึ่งพาคำพูดของผู้บริหารเพียงอย่างเดียวว่าจะไปเท่านู้นจะไปเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็เคยเจอปาฏิหาริย์ที่พูดและทำไม่ได้มาหลายครั้งในหุ้นกลุ่มนี้นะครับแต่ก็เป็นหุ้นกลุ่มที่ ได้ PE ค่อนข้างสูงเนอะเพราะว่า 5 4 3 2 1 ได้ PE ค่อนข้างสูงเนอะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันโตง่ายด้วยแหละนะครับพอมันโตง่ายเนี่ยเวลางบการเงินมันโตดีๆเนี่ยนักลงทุนก็ชอบนะครับยอมซื้อกันที่ราคาแพงๆก็ได้นะครับเพราะว่ามันเห็นการเติบโตที่ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนะผมก็บอกว่าถ้าคุณลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้แล้วคุณ valuation ได้น่าเชื่อถือคือมีความมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเอง valuation จะถูกนะผมบอกว่าคุณลงทุนได้ครับเพราะว่าตัวธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะสิ่งที่มันยากจริงๆคือมันคือการคาดการณ์อนาคตมากกว่าว่ารายได้จะเป็นและกำไรจะเป็นเท่าไหร่ดังนั้นถ้า valuation ได้นะครับผมว่ากลุ่มนี้ก็มีความน่าสนใจในการลงทุนระดับหนึ่งเลยแต่ระวังนะครับอย่าให้ PE สูงมากเกินไปนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยเขายังเทรดกันที่ PE 10นะครับกลุ่ม non bank ที่มีความเสี่ยงมากกว่า มีการเติบโตมากกว่าเนี่ยจะให้ PE เท่าไหร่เนี่ยก็ควรจะ relate กับกลุ่มแบงค์นิดนึงนะครับเพราะว่ามันต่างกันมากเนี่ยมันก็จะอยู่ค้ำอยู่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวราคาก็จะถล่มลงมานะครับยกเว้นมันโตดีจริงๆเนอะอันนี้ก็แล้วแต่สภาพการนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนหลายๆคนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST